สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มสมศรีสะใภ้ UK ค่ะเพื่อนๆเพิ่งเลิกงานมาค่ะ เลิกงานมาพ่อใหญ่ก็จะพา Where we going? Where we going? พ่อใหญ่จะพาไปแบงค์ค่ะเพื่อนๆค่ะ ไป คือที่นี่เวลาเราเขาส่งthey send you the ATM, yeah?
Yeah.
Yeah. เขาส่งบัตร ATM มาให้แต่ว่าแกใช้ไม่ได้ <laughs> But you don't have the code or something, what you say?
Yeah.
You lost your code.
Yeah.
แล้วแกลืมแล้วรหัสที่เขาส่งมาให้แกใช้ไม่ได้ แกก็เลยต้องจะไปที่ธนาคารค่ะเพื่อนๆคะไปติดตามเรื่องว่าทำไมถึงใช้ไม่ได้นะคะ นี่แม่สมศรีเลิกงานมาก็ยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลย ก็เปลี่ยนชุดนะคะ เปลี่ยนชุดก็พ่อใหญ่ก็ถามว่าจะไปด้วยไหมอ่ะไปด้วยก็ไปด้วย แล้วก็เอาของติดรถไปด้วย คือแกจะเอาของไปให้ลูกชายแกค่ะ จะเอาไปให้ลูกชายแกที่แฟลตนะคะ ลูกชายที่ได้แฟลตใหม่ ตอนนี้เขาก็ไปนอนอยู่ เขาไปอยู่แฟลตเขาวันที่2แล้วค่ะ นี่ ก็จะเอากลัวลูกอดค่ะพ่อใหญ่กลัวลูกอด จะเอาข้าวเอาอะไร เอาของไปให้ลูกชายค่ะ กลัวลูกอด โอ้ยพ่อใหญ่ข่อยก็ได้นะขี่ไปค่ะ แม่สมศรีตาแดงก็ยังไม่หายนะคะเพื่อนๆค่ะหมอนัดวันศุกร์นี้ก็จะไปตามที่หมอนัดค่ะ ก็จะไปดูกันว่า ตกลงเป็นอะไรทำไมถึงยังไม่หายสักทีข้างซ้ายยะทุเลาลงแล้วนะคะ แต่นี่กลับมาเป็นข้างขวาค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะไปพอเราไปกันแบงค์เสร็จเราก็จะไปต่อที่บ้านพี่สาวพอดี ลูกสาวน้องซาร่าลูกสาวแม่สมศรีพาสปอร์ตเขาหมดอายุนะคะ เราจะต่อพาสปอร์ตให้ลูก แต่เราต่อออนไลน์นะคะ เราทำเรื่องกรอกเอกสาร เราทำออนไลน์ แต่ว่าเขาต้องมีคนรับรองนะคะ ต้องมีคนรับรอง เราทำไมถึงต้องมีคนรับรองใช่ไหมคะเพื่อนๆคะเขาจะได้เหมือนแบบว่า เขาจะอยากรู้ว่าเรามีตัวตนจริง ๆ หรือเปล่า คนที่รับรอง คนที่จะมารับรองให้ ไม่ใช่ว่าจะเป็นใครก็ได้นะคะเพื่อนๆคะต้องเป็นคนที่รู้จักเราจริง ๆ รู้จักอย่างน้อย2ปี3ปี5ปีนะคะเพื่อนๆคะก็ไปวานจะไปรบกวนพี่สาว พี่สาวคนสวยค่ะ ให้ช่วยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปที่แบงก์กันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะไปแบงก์กันก่อนค่ะ พ่อใหญ่เอาอะไรไปด้วยยังไม่รู้เลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ยพ่อใหญ่ค่อย ขนเงินไปฝากแบงก์ค่ะพี่น้องคะดูสิคะ โอ้ยก็อยากหัวเด้
They got a machine in there.
พ่อใหญ่บอกว่าไปแบงค์ทั้งที ก็ไม่ต้องให้เสียเวลา อันนี้เป็นเงินเป็นเขาเรียกว่าเป็น 1P นะคะ 1P เขามีเครื่องให้หยอดนะคะพ่อใหญ่บอกว่ามีเครื่องให้หยอดไปทั้งทีก็ไม่ต้อง ไม่ให้เสียเที่ยวค่ะ หนักด้วยนะคะ พี่น้องขาหนักด้วยพ่อใหญ่ค่อย เห็นที่ไหนก็เก็บนะคะนี่ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรเนาะคำ เคยได้ยิน เคยได้อะไรนะ มีสลึง พึงให้โจะให้ครบบาทใช่ไหมคะพี่น้องขานี่พ่อใหญ่ค่อย <laughs> ดูความงกของพ่อใหญ่ค่อยเก็บหมดเลยนะคะ เหรียญ 1P นี้แต่ถ้าขาดถ้าเรามี1ล้านแต่ถ้าเราขาด 1P ก็จะไม่ถึง1ล้านใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะนี่พ่อใหญ่ค่อยเก็บตลอดเลยนะคะเห็นที่ไหนก็เก็บนะคะ เห็นตามพื้นตามถนนที่ไหนก็เก็บอ้าวมีสายเข้า นี่ค่ะกำลังพูดไปนี่ลูกชายโทรมาตามแล้วลูกชายโทรมาตามว่าถึงไหนแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ ลูกชายพ่อใหญ่โทรมาตามว่าถึงไหนแล้วใกล้จะถึงหรือยังคะคุณพ่อเมื่อกี้เพิ่งคุยกันไปเรื่องเงินใช่ไหมครับนี่ ประมาณก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่ปอนด์นะคะในถุงนี้ไม่เบาเลยนะคะหนักด้วยนะคะพี่น้องขาเวลาเราไปซื้อของหรือว่าอะไรเราเห็นตามพื้นนะคะพ่อใหญ่ก็จะสอนลูกมากเลยก็ให้เก็บนะคะเพราะว่าปกติถ้าเป็นเหรียญ 1P ก็จะคล้ายๆกับเป็น หนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรเนาะ1สตางค์2สตางค์อะไรแบบนี้เหมือนที่บ้านเราใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะเวลาเราไปซื้อของที่นี่เขาก็จะมี1 ปอนด์ 20p อะไรประมาณนี้เราก็นับกันไปค่ะเวลาเราออกไปข้างนอกเราก็จะพกไปด้วยหรือว่าบางทีก็ ไปเห็นหล่นที่ไหนพ่อใหญ่ก็จะเก็บตลอดเลยนะคะเก็บมาก็สะสมไว้ค่ะพอได้เยอะๆนี่แกแบ่งมาครึ่งนึงนะคะ <laughs> แกแบ่งมาครึ่งนึงนะคะเพื่อนๆค่ะแกไม่ได้เอามาหมดนะคะ บอกโอ้ยแม่สมศรีเห็นแล้วก็อดขำไม่ได้นะคะพ่อใหญ่ค่อยนะคะนี่ จะเอาไปหยอดตู้ <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่ข่อยเนาะพ่อใหญ่ข่อยนี่ตอนนี้ก็จะถึงแฟลตที่ลูกชายแกอยู่แกจะเอา ของไปให้ลูกชายแกนะคะเพื่อนๆค่ะก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านแม่สมศรีเท่าไหร่นะคะขับรถประมาณ5 นาทีนะคะเพื่อนๆค่ะแฟลต ที่ลูกพ่อใหญ่ได้แฟลตใหม่ค่ะ
You've got to go over here.
นี่เป็นวันแล้วนี่ก็เป็น วันแรกที่เด็กๆไปโรงเรียนนะคะเราทำอะไรเราก็ต้องเผื่อเวลาไว้เพราะว่าต้องไปรับลูกด้วยค่ะ นี่พอไปธนาคารเสร็จก็จะแวะไปหา พี่สาวที่บ้าน จะไปวานพี่สาวให้ช่วยกรอกเอกสารรับรองเอกสารค่ะนี่ตอนนี้มาถึงแฟลตใหม่ ของ Which one dark or white?
And that one, that one.
อ๋อ โอเคละวัน นี่มาถึงแล้วนะคะพ่อใหญ่อยากให้แม่สมศรีมาดู แต่แม่สมศรีคงไม่ขึ้นไปนะคะบอกว่า อ่าฮะ ก็ยังว่าแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ
That's his book.
โอเค What is that called car? What name? อ๋อนี่ ลูกชายแกมานั่งคอยอยู่
His passport on.
นี่ค่ะ พ่อใหญ่กับลูกชายก็ยืนคุยกันไปนะคะ เพื่อนๆค่ะแม่สมศรีไม่ลงไปนะคะ แกเอาของมาฝากลูกชายแก แกกลัวลูกชายแกอดค่ะเพื่อนๆค่ะนี่เนาะความรักของพ่อใช่ไหมคะนี่ค่ะ ความรักของพ่อ ถึงว่าจะอายุเยอะขนาดไหน ก็ยังเป็นเด็กในสายตาพ่ออยู่ใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเอาของให้ลูกชายเสร็จแล้วแม่สมศรีก็จะไปแบงก์กันค่ะ จะไปแบงก์กัน <laughs> ไปดูพ่อใหญ่ จะเอาเหรียญนี่
Yeah, so we're gonna go. We're gonna.
ไปฝากนะคะ เพื่อนๆค่ะ ถึงจะเป็นแค่เศษเหรียญแต่ว่า
Sort something about.
ถ้าเราขาดไป1 บาท ก็จะไม่ถึง1 ล้านใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ เป็นความงกของพ่อใหญ่ แม่สมศรีนะคะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ก็คุยไปเรื่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ เพื่อนๆค่ะขออนุญาตยกมือเดียวนะคะ เพราะว่าอีกมือหนึ่งจับกล้องค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขทุกๆท่านเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ